สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับ และท่านที่ชื่นชอบและศรัทธาหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ตอนนี้วัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์ก็ยังร้อนแรงต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะครับ ก็รีบหาเช่าบูชาไว้เลยนะครับ ก่อนที่จะแรงไปกว่านี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็วันนี้ก็จะพามาชมของหายากอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นยอดนิยมของหลวงปู่นะครับ จัดว่าหายากมากๆเลยนะครับเพื่อนๆมาดูนะครับนะฮะ จะเป็นล๊อกเก็ตหลวงปู่หงส์นะครับเพื่อนๆนะฮะ ครับ นะมาพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ กล่องเดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะนะฮะ กล่องก็เก่าๆนะกล่องต้องเก่าๆแบบนี้นะครับ ด้านหลังกล่องเป็นตารางแบบนี้เลยนะครับอย่างนี้แท้เดิมๆจากวัดเลยนะครับเพื่อนๆ แท้เดิมๆจากวัดเลยนะครับเพื่อนๆนะเนี่ย รับรองว่าเพื่อนได้ของแท้แน่นอนนะครับเพื่อนๆนะนะฮะ ก็ด้านบน เขียนว่าหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ ข้างล่าง เขียนว่า ข้างล่างเขียนว่าสุสานทุ่งมนนะครับเนี่ยฮะ สุสานทุ่งมนนะครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับเพื่อนๆฮะ ครับเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับเพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆด้านในนะครับเพื่อนๆนะฮะ นะฮะเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงๆแบบนี้แท้เลยนะครับ เพื่อนๆมั่นใจเลยนะครับเพื่อนๆได้ของแท้แน่นอนนะครับ นะฮะ ก็ เป็นล๊อกเก็ต ล๊อกเก็ตนาคพงศ์นะครับเพื่อนๆปีห้าสี่ ก็จะเป็นปีห้าสี่นะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นล๊อกเก็ตนาคพงศ์ปีห้าสี่นะฮะ ก็เป็นฉากสีฟ้านะครับเพื่อนๆเป็นฉากสีฟ้านะครับนะฮะ เพื่อนๆดูนะครับ อักขระยันต์ต้องเป็นลายน้ำทองเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะต้องเป็นลายน้ำทองเท่านั้นนะที่จะแท้นะครับเนี่ยฮะ อักขระยันต์เนี่ยนี่ฮะ เนี่ย รอบล๊อกเก็ตเลยนะ ต้องเป็นอักขระยันต์ เรียกว่าลายน้ำทองเท่านั้นนะครับนะฮะ เพื่อนดูนะครับ คมๆชัดๆแบบนี้เลย ครับเป็นฉากสีฟ้านะครับ ด้านหลังหลวงปู่ก็จะมีพญาหงส์นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับด้านหลังหลวงปู่นะฮะ จะมีพญาหงส์ ด้านหลังหลวงปู่ก็จะมีพญาหงส์นะครับนะ นะ คมๆชัดๆเลยนะ ก็เป็นเป็นลายน้ำทองนะครับเพื่อนๆเป็นสีอื่นไม่ได้นะครับเพื่อนๆเป็นสีอื่นเก๊เลยนะครับ ต้องเป็นลายน้ำทองเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ นะฮะคมๆชัดๆแบบนี้เลยรูปหลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับเพื่อนๆนะฮะแบบนี้เลยนะครับชัดๆคมๆเลยครับ นี่ฮะ ก็หลวงปู่ต้องคมๆชัดๆลึกๆแบบนี้นะ อ่าต้องคมนะครับเพื่อนๆเบลอไม่ได้นะครับเบลอไม่ได้นะครับ ก็ เลือนๆก็ไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะต้องคมชัดแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ เกตดูนะครับเนี่ยต้องคมๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ก็ ข้างหน้าก็สวยงามอลังการมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆมาดูด้านหลังนะครับนะเนี่ยด้านหลังครับนะฮะ เพื่อนๆดูอลังการมากเลยครับเพื่อนๆ นะฮะด้านหลังครับเพื่อนด้านหลังนะครับ ด้านหลังอลังการมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะสังเกตดูนะครับ นี่ฮะก็ฝัง ฝังแร่ศักดิ์สิทธิ์ฝังเม็ด หลายอย่างเลยครับเพื่อนๆ ครับสังเกตดูนะครับเพื่อนๆเนี่ยมวลสารแน่นเลยนะครับนะ นิยมนิยมหายากนะครับเพื่อนๆนิยมหายากแบบนี้ฮะ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเนี่ย เป็นปกฟักทองหลวงปู่หงส์ครับ เป็นปกยอดนิยมนะครับเพื่อนๆเป็นปกฟักทองก็จะว่าเป็นรุ่นแรกด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยที่ฝังเข้าไปนะครับเนี่ยเป็นปกฟักทองรุ่นแรกนะครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย ตรงหน้าปกก็จะมีต่อโคดมะนะครับ นะ ตรงปกฟักทองก็จะมีต่อโคดมะกลมๆแบบนี้เลยนะของแท้นะครับ เฉพาะปกนี้ก็สองสามพันแล้วนะเพื่อนๆนะอันนี้จะเป็นเม็ดข้าวสารหินนะครับเนี่ย ตามประวัตินะตามตำราก็บอกว่าเป็นเม็ดข้าวสารหินนะครับผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยเป็นเม็ดข้าวสารหินนะครับเนี่ย ครับดูด้านล่างนะข้างๆนะครับเป็นเม็ดข้าวสารหินนะครับเนี่ย เพื่อนดูนะครับ เป็นเม็ดข้าวสารหินนะฮะ มีรอบเลยนะฮะนี่ฮะ เม็ดข้าวสารหินนะครับ ก็เม็ดข้าวสารหินก็อยู่ประมาณ มีทั้งหมดแปดเม็ดนะครับเพื่อนๆนะเห็นไหมฮะ ก็จะมีฝังพลอย เนี่ยฝังพลอยสีขาวๆเม็ดแร่นะ เป็นพลอยฮะเม็ดพลอยสีขาวๆนะครับเม็ดพลอยนะครับเพื่อนๆเป็นพลอยเสกนะครับเพื่อนๆนะฮะ กลมๆเนี่ยน่าจะเป็นมวลสารของปฐพีธาตุนะ เป็นเป็นมวลสารพิเศษนะฮะเป็นมวลสารพิเศษเลยครับเพื่อนๆเป็นมวลสารปฐวีธาตุนะครับนะ ผิดพลาดก็กราบขออภัยด้วยนะครับนะฮะ ก็ ต่อไปก็จะเป็นเกษายาวๆเลยครับเพื่อนๆเนี่ยเกษายาวๆเลยฮะเพื่อนเนี่ยฮะ มีเกษายาวๆเลยฮะเพื่อนๆเนี่ย นะ เกษาที่มองด้วยตาเปล่านะครับเพื่อนๆที่เห็นอยู่ยาวๆมีสองเส้นนะครับเพื่อนๆมีหลายเส้นเยอะมากเลยเป็นกระจุกเลยครับเพื่อนๆเป็นกระจุกเลยตรงเนี้ยนะเนี่ย เกษายาวมาถึงนี่เลยเกษาเนี่ยฮะ นี่ฮะ เฉพาะเกษาหลวงปู่นี่ก็เกินคุ้มเลยครับเป็นของวิเศษนะเกษาหลวงปู่เนี่ยของวิเศษนะครับเพื่อนเกษาหลวงปู่เป็นของสูง มีค่าทางจิตใจนะฮะเพื่อนๆเนี่ย มีพุทธคุณนะครับเนี่ยเกษาหลวงปู่นะคุ้มเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นแร่วิเศษนะผมไม่เข้าใจเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเป็นแร่ใหญ่มากเลยครับเป็นแร่วิเศษนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นโคดเงินนะครับเพื่อนๆโคดเงินฮะนี่ฮะณเมติก็ต่อโค้ดด้านบนณเมตินะครับ ข้างล่างเขียนเลขไทยนะเก้าสี่เนี่ยเก้าสี่น่าจะเป็นอายุของท่านนะฮะเก้าสิบสี่ปีนะครับเก้าสิบสี่พรรษา เก้าสิบสี่พรรษาเนี่ยเก้าสี่นะครับตอนนี้ต่อโค้ดคมๆนะณเมติ นะฮะเพื่อนดูนะครับ ก็พิเศษกว่านั้นก็จะเป็นจีวรหลวงปู่ด้วยนะครับเนี่ยจีวรแท้ทันหลวงปู่นะครับ เนี่ย ครบเลยฮะองค์เดียวนี่ครบเลย อันนี้พิเศษจะเป็น สาริกานะครับเพื่อนๆสาริกาเนี่ยอันนี้ก็เกินคุ้มเลยครับ อ่าสาริกานี่เป็นสาริกางาแกะนะครับเพื่อนๆเนี่ยงานะครับเพื่อนๆตัวนึงก็หลายพันอยู่นะครับ อ่านาคปกฟักทองนี่ก็หลายพันนะครับเพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆ จะมีแร่แร่มวลสารฮะ แร่มวลสารที่ผสมลงไปนี่ฮะแร่มวลสารแบบนี้เนี่ยเนี่ยฮะแร่มวลสารก็จะเป็นผงรวยผงพุทธคุณ อ่าผงธาตุขันหลวงปู่นะครับผงรวยเศรษฐีผง มหาเสน่ห์ผงพุทธคุณนะฮะผงธาตุขันหลวงปู่นี่ฮะ มีผงนั่งรวยเนี่ยฮะผสมลงไปเยอะมากเลยนะครับ เกินคุ้มแน่นอนครับเพื่อนๆเกินคุ้มแน่นอนนะฮะเนี่ยเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ สวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆเนี่ย ก็ ล๊อกเก็ตที่อานุภาพท่านนี่โดดเด่นทางเมตตาค้าขายมหาเสน่ห์เป็นเลิศนะครับเพื่อนๆ ล๊อกเก็ตท่านนี่มหาเสน่ห์เป็นเลิศอันดับหนึ่งคือเป็นเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศเลยครับ อ่า ถ้าใครได้บูชาล๊อกเก็ตหลวงปู่นะฮะก็จะมีเสน่ห์เมตตา เป็นที่รักของเทวดาและมวลมนุษย์นะครับเพื่อนๆนะฮะ สุดยอดเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศ ก็นอกจากนั้นก็จะทำมีด้าน โชคลาภค้าขายด้วยนะครับเพราะหลวงปู่ท่านก็ครอบ ครอบทุกด้านอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะเนี่ย สวยงามอลังการมากเลยนะครับเพื่อนๆนะ ครับ องค์นี้เป็น เป็นพระหลักหมื่นนานแล้วนะครับเพื่อนๆองค์นี้เป็นพระหลักหมื่นนานแล้วนะครับที่สำคัญหายากนะครับเพื่อนๆหายากขอบอก อ่ามีเงินก็จะหาซื้อไม่ได้นะครับเพื่อนๆมีเงินก็หาซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่าสร้างน้อยนะครับเพื่อนๆสร้างน้อยแล้วอย่างเจ้าของก็หวงแหนนะครับเจ้าของเขาก็หวงแหนเขาไม่ขายให้นะครับเพื่อนๆนะฮะที่สำคัญเนี่ยฮะ ก็อยู่ในเมืองไทยไม่น่าจะเกินร้อยอันนะครับเพื่อนๆก็ที่สำคัญนะครับอยู่ในเมืองไทยไม่น่าจะเกินร้อยแล้วครับเพื่อนๆเพราะว่า ออกต่างประเทศหมดแล้วนะครับออกต่างประเทศหมดแล้วนะครับเพราะว่าต่างชาตินะครับนิยมมากๆเลยล๊อกเก็ตหลวงปู่หงส์นะครับไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียเป็นจีนเป็นไต้หวันสิงคโปร์นะครับ อ่าออกไปอยู่ต่างประเทศหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนะไม่ค่อยได้เจอเลยนะครับเพื่อนๆอยู่ในเมืองไทยไม่น่าจะเกินร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นของวิเศษหายาก นะเพราะว่าต่างชาติเขานิยมนะเขานิยมเขาเขาศรัทธามากๆเลยนะฮะเขาใช้ได้เห็นผลจริงนะฮะก็ทำให้ ธุรกิจของเขาอ่ามีความเจริญรุ่งเรืองนะครับเพื่อนๆมีความเจริญรุ่งเรืองนะฮะ อ่าทำให้ธุรกิจของเขามีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะฮะทำให้เขารวยนะฮะทำให้เขารวยมีประสบการณ์เขาก็เข้ามาเช่าจะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนๆก็รู้ดีนะฮะลูกศิษย์หลวงปู่หงส์ท่านอยู่ต่างประเทศนี่หลายแสนคนนะครับเพื่อนๆอ่าหลายแสนคนนะครับเพราะว่าอยู่หลายประเทศนะครับเพื่อนๆ อ่าอยู่หลายประเทศนะไม่ใช่ว่าอยู่แค่ประเทศเดียวนะ เพราะว่าลูกศิษย์หลวงปู่หงส์นี่ผมศึกษามาผมอ่านตามประวัตินะ ก็จะมีมาเลเซียมามาเลเซียมีฮ่องกงสิงคโปร์จีนไต้หวันแล้วก็ล่าสุดนี่ออกไปแถว ฝรั่งเศสนะฮะเยอรมันแล้วก็อังกฤษ นะฮะ ลูกศิษย์ท่านนี่ มีทุกทั่วโลกเลยครับเพื่อนๆลูกศิษย์นี่มีมีมีอยู่ทั่วโลกเลยครับเพื่อนๆนะ ก็ไม่น่าแปลกใจว่าของหายากมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ ท่านใดชื่นชอบและศรัทธานะผมก็อยากเบิดแบ่งให้นะครับขอบอกเลยนะฮะ เพราะราคาผมได้มาก็ ก็ก็โดนบวกมาเยอะนะครับขอบอกเลยครับเพื่อนๆราคาที่ผมได้มาก็โดนบวกแน่นอนฮะถ้าเราไม่ซื้อคนอื่นก็ต้องซื้อนะครับเพื่อนๆถ้าเราไม่ซื้อคนอื่นก็ต้องซื้อนะครับเพราะว่าผมก็โดนบวกมาแน่นอนนะครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะครับ ก็ท่านใดชื่นชอบและศรัทธานะครับ องค์นี้ผมเปิดแบ่งให้สมาชิกนะครับนะฮะ อ่าองค์นี้นะครับผมผมนะฮะผมเอา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เอา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองฮะราคานี่ก็อยู่ที่ความสวยงามและที่ความหายากด้วยนะครับแล้วก็อยู่ที่ ต้นทุนของแต่ละท่านด้วยนะครับเพื่อนๆผมก็จะบอกเสมอว่า พระรุ่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าจะได้ขายราคาเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะพระรุ่นเดียวก็ไม่ได้หมายความว่าต้องขายราคาเดียวเสมอไปนะครับเพื่อนๆก็อย่างที่ผมเคยบอกสมเด็จวัดระฆังนะครับเพื่อนๆก็รุ่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆคนหนึ่งขายสิบล้านนะครับคนหนึ่งขายยี่สิบล้านคนหนึ่งขายสามสิบล้านนะครับนะราคาก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนนะเพื่อนไม่ต้องดราม่ามากนะครับเพื่อนๆอ่าก็อยู่ที่สองคนนะฮะราคาอยู่ที่สองคนเท่านั้นเองนะฮะอ่า ถ้าชอบถ้ารักศรัทธานี่ราคานี้ไม่แรงแน่นอนฮะเพราะเงินหาเมื่อไหร่ก็ได้นะเงินเงินหาเมื่อไหร่ก็ได้เงินหมื่นหาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แต่ล๊อกเก็ตของท่านก็ไม่ได้สร้างมาใหม่นะครับมีเท่าเดิมนะที่สำคัญนี่หายากขึ้นทุกวันนะครับเพื่อนๆนะหายากขึ้นทุกวันนะฮะ อ่าเงินนี่หาใหม่ได้นะครับเพื่อนๆเขาบอกเลยฮะ ครับ ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจก็แคปรูปส่งมาทางไลน์เลยนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพามาอีก นะฮะพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ นะฮะ แต่จะมีอีกสองสององค์นะครับเพื่อนๆนะจะมีสององค์นะครับเพื่อนๆนะมาแบ่งปันให้อีกสององค์นะครับ แต่สององค์นี้จะเป็น เป็นรุ่นใหม่นะครับเพื่อนๆรุ่นใหม่นะฮะนี่ฮะสององค์เป็นเป็นจัมโบ้นะฮะล๊อกเก็ตจัมโบ้ เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับเพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ นี่ฮะ เป็นล๊อกเก็ตบูชาครูรุ่นหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะฮะ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับนะฮะ ออกที่วัดบ้านด่านนะฮะตาไทยนะครับ นะพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ รุ่นนี้จะเป็นลูกศิษย์ของท่านสร้างนะครับเพื่อนๆลูกศิษย์ของท่านสร้างนะครับเพื่อนๆนะเป็นล๊อกเก็ตจัมโบ้นะครับเพื่อนๆใครที่งบไม่เยอะเช่าหารุ่นนี้ได้นะครับเพื่อนๆผมจะเทียบขนาดให้ดูนะครับ องค์นี้เป็นล๊อกเก็ตจัมโบ้นะครับเนี่ยดูขนาดนะครับเพื่อนๆนะขนาดต่างกันเยอะนะครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนเห็นไหมครับ ขนาดต่างกันเยอะเลยครับเพื่อนๆเนี่ยขนาดต่างกันเยอะเลยนะฮะ องค์นี้เป็นล๊อกเก็ตจัมโบ้นะครับเพื่อนๆนะนี่ฮะดูขนาดใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆเนี่ย ที่สำคัญราคายังไม่แรงครับเพื่อนๆแค่พันต้นๆเองนะครับ นะฮะ คล้ายๆกันเลยครับเพื่อนๆคล้ายๆกันเลยฮะเป็นรูปหลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ก็จะมีลายน้ำทองนะเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆเป็นลายน้ำทองรอบเลยนะ นะฮะ นี่ฮะก็จะเป็นลายน้ำทองรอบเลยเป็นเป็นลายน้ำทองเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นลายน้ำทองนะครับนี่ฮะ นี่ฮะเป็นลายน้ำทองครับเพื่อนๆหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับเนี่ยเป็นลายน้ำทองนะ อันนี้ก็จะมีมียันประจำตัวของท่านนะครับเป็นยันจตุธาตุนะถ้าถ้าผม ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับนะถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วยนะครับเป็นยันประจำตัวหลวงปู่นะครับเนี่ยเป็นลายน้ำทองเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นภาพหลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆมาดูด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังนะครับอลังการมากเลยนะ อันนี้แท้ทันนะครับเพื่อนๆแท้ทันนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้เป็นปกฟักทองนะครับนะปกฟักทองแท้ทัน ด้านหลังนี้แท้ทันหลวงปู่หมดนะครับเพื่อนๆเนี่ยแท้ทันหมดเลยครับนี่ปกฟักทององค์นี้ก็สองพันกว่าเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อน นะฮะปกฟักทององค์นี้ก็สองพันกว่าแล้วปกฟักทองนะฮะ เนี่ยเป็นแร่พลอยเสกนะอันนี้จะเป็นแร่แร่แร่เสกนะฮะเป็นแร่นี่ฮะ นี่ฮะจะเป็น เม็ดเม็ดปัทวิธาตุนะฮะมวลสารปฏิธาตุมวลสารปัทวิธาตุเนี่ยเป็นแร่วิเศษนะเนี่ยเป็นแร่วิเศษ อันนี้จะเป็นเม็ดข้าวสารนะเม็ดข้าวสารหลวงปู่หงนะครับเนี่ยเนี่ยล้อมรอบเลยนะ เม็ดข้าวสารหงนะเมื่อเนี่ยอันนี้พิเศษก็จะมี ก็จะมีจีวร คือง่ายๆข้างหลังในแท้ทันหลวงปู่แน่นอนนะครับเพื่อนๆเห็นด้านหลังอ่ะเนี่ยจะเป็นงาแกะนะครับเพื่อนเป็นงาแกะนะฮะเป็นงาแกะสาลิกางาแกะ เฉพาะสององค์นี่ตีองค์ละพันก็ได้ฮะตีองค์ละพันเนี่ยก็สองพันแล้วนะครับเพื่อน ฮะองค์นี้ก็สองพันกว่าแล้วนะครับเนี่ยสามองค์เนี่ยอ่ะ อันนี้จะมีตะกรุดเงินนะเนี่ยกุตะกรุดเงินนะครับเพื่อนๆตะกรุดเงินคู่นะครับนะฮะ แล้วก็จะมีเนี่ยเป็นพลอยเป็นพลอยเป็นพลอยสองเป็นพลอยนะเป็นพลอย อันนี้จะมีโค้ด แผ่นเงินนะฮะเพื่อนเนี่ยโค้ดแผ่นเงินนะครับเพื่อนๆเนี่ย อ่าเนี่ย โค้ดแผ่นเงินนะฮะ อันนี้จะมี number ด้วยนะครับเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตส่งให้นะเป็น number นะครับเพื่อนๆเป็น number นะ เป็น number หนึ่งสี่ห้านะครับ หนึ่งสี่ห้าคมๆเลยครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นตะกรุดเงินสองดอกนะครับเพื่อนๆเนี่ย นะฮะ ก็มวลสารนี่จะเป็นแท้ทันหมดนะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นฝังผงรวยผงวิเศษนะผงธาตุขันหลวงปู่นะที่ฝังลงไปเนี่ยคุ้มเลยครับเพื่อนๆเนี่ยนี่ฮะ อ่าเพื่อนๆดูนะครับเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆนะข้างหลังแท้ทันเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆนี่ฮะ นะฮะเพื่อนดูนะครับเนี่ยเหมือนกันเลยครับนะฮะ นี่ฮะองค์ นี่ฮะ องค์นี้จะมีสาริกาองค์เดียวนะครับ ถ้าองค์ใหญ่จะมีสององค์นะฮะสาริกานะฮะเนี่ยเพื่อนดูนะครับเนี่ย ข้างหลังนี้แท้ทันหมดนะครับเพื่อนๆนะฮะแท้ทันหมดเลยนะครับของหลวงปู่แท้ทันหมดเลย แต่ด้านหน้าล๊อกเก็ตเนี่ยล๊อกเก็ตด้านหน้านี่จะไม่ทันนะครับเพื่อนๆทำใหม่นะ เนี่ยเพื่อนนะ ก็ล๊อกเก็ตด้านหน้านี่ทำใหม่นะครับลูกศิษย์ท่านทำมาใหม่นะฮะลูกศิษย์ท่านทำมาใหม่นะขอบอกไว้ก่อนนะครับ ก็แต่มวลสารด้านหลังเนี่ย เพื่อนๆมาดูมวลสารด้านหลังนะครับ อ่ามวลสารด้านหลังนี้แท้ทันนะแท้ทันเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยเนี่ย แท้ทันทุกทุกชิ้นทุกอย่างด้านหลังนี้แท้ทันหมดเหมือนเหมือนองค์นี้เลยครับเพื่อนๆเหมือนกันเลย นะฮะ ฮะ นะฮะปกปกฟักทองนี่ก็สองพันกว่าเลยครับเพื่อนปกฟักทองสองพันกว่า อ่าสาลิกางาแก่นี่ตีองค์ละพันนะครับเพื่อนๆเนี่ยสองพันสองพันละเนี่ย เฉพาะมวลสารนี่ก็สองสามพันแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนเนี่ย นะฮะ ก็ผมมีอยู่สององค์นะครับเพื่อนๆเนี่ยมีอยู่สององค์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดแบ่งให้นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมเปิดแบ่งให้นะครับผมมีสององค์นะครับนะเป็นเป็นล๊อกเก็ตจัมโบ้นะครับเพื่อนๆจัมโบ้เลยครับเพื่อนๆมีอยู่สององค์นะครับเพื่อนๆท่านใดที่งบน้อยๆนะครับอยากได้อยากได้มวลสารที่แท้ทันหลวงปู่นะฮะก็พุทธคุณก็ไม่ต่างกันนะครับเพื่อนๆนะฮะพุทธคุณแท้ทันเหมือนกันด้านหลังนะครับ ก็พุทธคุณก็เหมือนเดิมฮะ อ่าโดดเด่นทางเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศนะครับเพื่อนๆค้าขายเป็นเลิศนะฮะเป็นเมตตามหานิยมนะอันดับหนึ่งเลยครับเมตตามหานิยมนะฮะเพราะว่าต่างชาติเขาก็ชื่นชอบอยู่แล้วด้านเมตตานะครับ อ่าผมมีมาแค่สององค์นะครับนี่ฮะ เนี่ยนี่ฮะผมอยากเปิดแบ่งปันให้นะครับเพื่อนๆนะฮะมีแค่สององค์นะครับนะฮะนี่ฮะเหมือนกันนะครับ นะฮะเฉพาะมวลสารนี้ก็เกินเกินสามพันแล้วนะครับ เฉพาะมวลสารนี้ก็เกินสามพันแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ผมจะเปิดแบ่งให้นะครับนะฮะ องค์นี้ฮะเปิดแบ่งให้เลยผมเอาองค์ละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับเพื่อนคุ้มแน่นอนฮะเอาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆนะเอาเฉพาะมวลสารนี้ก็คือคุ้มแล้วครับเพื่อนเนี่ยเนี่ยเพื่อนดูตรงนี้นะครับ อ่าปกฟักทองนี้ต้องมี สองพันห้าร้อย นะครับเนี่ย ปกฟักทองต้องมี สองพันห้าร้อย นะปกฟักทอง แล้วก็สาริกางาแก่นี่ต้องมีองค์ละพันนะองค์ละพันนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะเนี่ยคุ้มแน่นอนนะฮะ ผมเอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ ปิดได้เลยนะครับเพื่อนๆนะฮะก็ ก็ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับสามารถกดเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับเพราะว่าผมก็ลงพระไว้เยอะมากมายหลายรายการเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ถ้าหากชอบรายการไหนก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ให้ดูนะครับเพราะว่าเพื่อนๆบางท่านก็ไม่ได้เล่นไลน์นะครับสามารถโทรมาสอบถามราคากันก่อนได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ ก็เหมือนเดิมทุก อี พี นะครับผมก็จะย้ำตลอดเหมือนเดิมทุก อี พี ก็จะย้ำตลอดนะครับเพื่อนๆถ้าหากเพื่อนๆไม่มั่นใจนะดูไม่เป็นหรือไม่แน่ใจนะครับก็สามารถแคปรูปนะครับเอาไปเช็คเอาไปแห่นะฮะเอาไปให้เซียนใหญ่ดูอีกทีก็ได้นะครับนะฮะ มั่นใจแล้วค่อยมาปิดกันก็ได้นะครับเพื่อนๆอาจจะได้สบายใจนะครับเพื่อนๆผมก็อยากให้เพื่อนๆกินข้าวอร่อยนอนหลับนะฮะเพราะว่าผมก็แฟร์ๆกับสมาชิกทุกท่านอยู่แล้วนะครับผมก็ยุติธรรมกับสมาชิกทุกคนนะครับเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆเช่าไปแล้วสบายใจนะครับเพื่อนๆกินข้าวอร่อยนอนหลับนะครับนะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเช่นเคยนะครับที่ปิดพระผมไปทุก อี พี เลยครับเพื่อนๆขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับพระผู้มีพระคุณนะครับ ขอกราบขอบพระคุณพระไพลินนะครับที่อุดหนุนทุก อี พี นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ชัยนรงค์นะครับที่อุดหนุนทุก อี พี นะครับเพื่อนๆขอให้ผู้มีพระคุณจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆนะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดพระดีๆแบบนี้อีกนะครับเพื่อนๆ ก็ อี พี หน้าผมก็จะมีพระหลวงปู่หงส์มาให้ชมเช่นเคยนะครับเพื่อนๆจะเป็นอะไรก็กดติดตามรอไว้เลยนะครับเพื่อนๆรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพื่อนๆก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามและรับชมทุกๆท่านนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบารมีหลวงปู่หงส์นะครับ จงดลบันดาลให้เพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสวัสดีนะครับ